ดีจ้ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูข้าวโพด
สวัสดีจ้าคุณครูชื่อแตงคุณครูแตงโมนะครูข้าวโพดเขาเขาไม่ได้มาสอนนะ วันนี้ครูจะมาสอนการงานอาชีพจ้ะนะจ๊ะ โอเค เรื่องเกี่ยวกับอาชีพนะจ๊ะ
ค่ะคุณครู
เด็กหญิงข้าวโพด ในอนาคตเธออยากทำอาชีพอะไร
ค่ะ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมิน
อะไร
จะพาพี่ฟินขี่ผมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู
เฮ้ย เฮ้ยหนู
อยากมี
ครูเป็นอาชีพ
อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นไมบู
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยครูเป็นครูเป็นอาชีพ
อาชิโอคาเพนโดนะโมนะโมเล็บยูเล็บยู
นี่ไม่ใช่เวลาสวดมนต์นะหนู
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้ครูมารักแต่หนู
เฮ้ยคุณคุณครูเป็นผู้หญิงนะ
จะทำให้พี่ได้รู้จะว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ
อยู่ได้แล้ว
หนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักว่ารักให้รักให้หมดใจ ขอเสกให้รักได้ปะ เด็กหญิงข้าวโพดเชิญมาพบครูที่ห้องปกครองด้วยค่ะ